โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผม Yik Aloha นะครับกับเกม Rust นะครับใน Rust สาระนะครับผมพอดีว่าไปอ่านคอมเมนต์หนึ่งมานะครับในคลิปวิดีโอล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีน้องคนนึงเนี่ยบอกว่าช่วยทำคลิปสอนเกี่ยวกับ พวก mod แต่งปืนหน่อยนะครับผม พวกอุปกรณ์แต่งปืนต่างๆนะครับผมที่จะทำให้เราสามารถยิงปืนได้นิ่งขึ้นนะครับผมก็โอเคผมเลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาสอนใน Rust สาระแล้วกันนะครับแล้วก็ต้องขอออกตัวตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ได้เป็นคนที่ยิงปืนเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับบางคนก็เก่งกว่าผมมากๆเลยนะครับผมอันนี้มาสอนเพื่อความรู้แล้วก็เพิ่ม ทักษะในการเล่นของผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นเก่าที่ยังไม่เคยใช้อุปกรณ์แต่งปืนต่างๆก็อาจจะนำไปปรับใช้เล่นในการเอาชีวิตรอดในเกม Rust ก็ได้นะครับเป็นประโยชน์กับทุกคนเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาพูดกันก่อนเลยนะครับว่าไออุปกรณ์แต่งปืนเนี้ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้เล่นที่เขาช่ำชองหรือว่ามีประสบการณ์สูงๆแล้วเนี่ยเขาแทบจะไม่ใช้เลยนะครับก็คือไอ้2อันนี้นะครับที่ผมหมายถึงนะก็คือMuzzle Boost นะครับกับ Muzzle Brake นะครับถ้าผมเรียกมันในภาษา Rust ผมจะเรียกว่าไอ้ปากจูนะครับผมไอ้ปากจูหรือชื่อนี้ก็คือจุกลั่นไวนะครับส่วนไอ้นี้ Muzzle Brake เนี่ยผมจะเรียกมันไอ้ปากเป็ดนะครับผม เนี่ยสองอย่างนี้คือถ้าดูคนที่เขาเล่นเก่งๆแล้วเขาแทบจะไม่ใช้เลยนะครับส่วนใหญ่ที่เขาใช้ก็จะมี silencer นะครับมีเลเซอร์ แล้วก็มีพวก handmade กล้อง handmade หรือว่า holo sight นะครับผมคือพวกนี้มันจะ เป็นอุปกรณ์ที่ผู้เล่นส่วนใหญ่จะใช้กันนะครับแต่ว่าไอ้2ตัวเนี้ยไม่ค่อยมีคนใช้นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกข้อดีข้อเสียของมันแล้วกันว่าทำไมเขาถึงไม่นิยมใช้กันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มดูปืนก่อนนะครับปืนที่ผมจะมานำเสนอวันนี้ก็มีหลากหลายปืนนะอาจจะไม่ใช้ครบทุกปืนนะครับเพราะว่าประเภทปืนบางอันเนี่ยก็คล้ายๆกันเลยนะครับการยิงนะก็มีแค่2ประเภทแหละมีAssault Rifle กับ Semi Automatic อะไรแบบนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเอาเซิร์ฟหลุดฟัก ดีจริงๆเหมือนมันไม่อยากให้เราสอน <laughs> ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ลืมเลยโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูปืนที่เราเอามาสอนก่อนนะครับก็จะมีแค่พวกปืนไม่กี่ชนิดนะครับเพราะว่าบางปืนก็ไม่สามารถที่จะใส่ไอ้เจ้าปากเป็ดกับปากจูได้นะครับผมส่วนบางปืนก็ใส่ได้ผมจะมาสอนนะครับเอาปืนที่ทุกคนคิดว่ามันคุมยากละกันเนาะส่วนใหญ่เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก อุปกรณ์ mod อันแรกก่อนเลยนะครับก็คือเจ้า Muzzle Boost นะครับก็คือไอ้ปากจูเขาบอกว่า บวก fire rate 10% นะครับ fire rate ก็คืออัตราการยิงนะครับของปืนจะเพิ่มขึ้น 10% นะครับแล้วก็ velocity เนี่ยคือความเร็วนะครับลบลง 10% นะครับความเร็วในที่นี้ผมไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรนะหมายถึง ก่อนที่เราจะยิงออกไปเนี่ยมันจะช้าลง 10% หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าอัตราการยิงจะเพิ่มขึ้น ซึ่งผมก็ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับพวกเขาเรียกว่าอะไรสถานะของปืนนะครับว่ามีค่าอะไรมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะไม่รู้หมดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ damage เนี่ยอันนี้คือ damage ของปืนจะลดลง 10% นะครับเขาบอกว่า damage per shot ก็คือต่อ1นัดเลยนะครับก็เหลือ10ลบ 10% นะครับผม damage ลดลงนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกัน มันเหมาะกับปืนไหนถ้าถามผมนะครับผมบอกเลยว่าเจ้า Muzzle Boost เนี่ยเหมาะกับปืนเคาะทุกปืนเลยนะครับผมที่เป็นปืนเคาะอ่ะในเกม Rust นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู semi กันก่อนเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผม craft กระสุนเพิ่มก่อน แต่คนอาจจะงงว่าเอ้ยทำไมพี่มันไปสอนใน เซิร์ฟ combat วะพี่ ประเด็นคือเลยนะตรงๆเลยนะเอาตรงๆเลยนะผมอยากสร้างสนามยิงปืนไง <laughs> แค่นี้แหละ <laughs> เดี๋ยวเรา craft กระสุนไว้ก่อนนะครับ โอเคจะได้มีเยอะๆเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับ semi นะครับเวลาเรายิงเดี๋ยวผมกดธรรมดาเลยนะทุกคน อันนี้คือ บางทีนิ้วคนเรามันก็ความไวไม่เท่ากันนะครับ คืออาจจะบางคนอาจจะยิงช้ากว่านี้ก็ได้นะ นี่คือ semi แบบปกตินะครับไม่ได้ใส่ปักจูนะครับผมเดี๋ยวมาดูตอนที่ semi ใส่ปักจูนะฮะ เนี่ยนี่คือผมยิงปกตินะยิงเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับคือปืนเนี่ยมันจะอัตราการยิงเพิ่มขึ้นนะครับ เห็นไหมมันเหมาะมากนะครับกับปืนเคาะทุกชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น semi M39 นะครับอะไรแบบเนี้ย มีแค่2ปืนแหละมั้งในเกม Rust ที่มัน เป็นปืน semi อ่ะใช่ไหม มีแค่นี้แหละ2ปืนนี้ป่าวะเดี๋ยวผมดูกันนะ <laughs> เผื่อผิดพลาด ใช่มันมีแค่นี้แหละลูกซองแรก็ใส่ได้นะจริงๆแล้วนะครับแต่ว่าไอ้พวกนี้มันเป็น shotgun นะครับเราจะไม่เอามาสอนแล้วกัน นะครับเอาปืนที่มันแบบ ทุกคนคิดว่าเอาไว้ยิงระยะไกลระยะกลางอะไรแบบนี้ดีกว่านะครับผม โอเคอันนี้ก็ใส่ได้นะอันนี้ก็ใส่ได้ แต่ผมอาจจะไม่สอนทุกปืนนะครับเอาเป็นแนวทางเฉยๆนะเอาไปปรับใช้กันนะครับผม ทุกคนดูอันนี้เป็น M39 นะครับเป็นปืน ที่ผมชอบเหมือนกันอีกปืนหนึ่งเลยเนี่ย คือผมว่าปกติแล้ว fire rate ของมันก็ ยิงเร็วอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูค่า fire rate ของปืนM39 ก่อนนะครับจะอยู่ที่300นะครับส่วน semi-automatic อยู่343นะก็ถือว่าไวนะ คือถือว่าไวอยู่แล้วนะ คือตั้งผมว่ามันก็ไวอยู่นะในการยิงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราใส่ M3 ไม่ใช่ใส่ปักจูนะครับผมเดี๋ยวดูกัน เนี่ย อันนี้คือความเร็วนะครับที่เพิ่มขึ้นเวลาเราใส่เจ้า ปักจูนั่นเองนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปมันเหมาะกับปืน semi ทุกชนิดเลยนะครับผมที่เป็นปืนเคาะในเกม Rust นะ ก็เอาไปแบบใช้ได้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราใส่ปืนกลแล้วเนี่ย มันจะเพิ่มความเร็วขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมเอาเป็น โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของปืนกลบ้างนะครับก็เดี๋ยวเอาเป็นปืน AK แล้วกันนะ อันนี้ให้ลองให้ดูสดๆกันเลยนะครับผมAK ปกติค่า fire rate อยู่ที่ 450 นะครับ ซึ่งเยอะกว่าพวกM39 Semi Automatic Rifle เยอะกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นปืนAssault Rifle นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นปืนที่เป็นปืนยิงปืนกลเลยนะครับผมนะ อันนี้คือปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตอนเราใส่เจ้า ปากจูนะฮะ เห็นไหม <laughs> ก็ จะทำให้ปืนเนี่ยค่า fire rate เพิ่มขึ้นไปอีกอัตราการยิงก็จะเร็วขึ้นไปอีกนะครับ คือมันจะเร็วแล้วมันจะออกรัวมากนะทุกคนเห็นไหม ฟังเสียงก็รู้นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวดูตอนถอด จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลย เห็นปะ ก็เอาไปปรับใช้ได้นะครับสำหรับ โอเคก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับสำหรับเจ้า Muzzle Boost นะครับ แต่ว่าจะ ลบ damage 10% นะครับผมก็ แล้วแต่ทุกคนอยากจะเอาไปใช้หรือเปล่านี่ก็ต้องไปตัดสินใจเองนะครับ อันนี้ผมมาแนะนำเฉยๆว่าพวกของแต่งปืนที่มันทำให้เรายิงนิ่งขึ้น หรือทำให้ปืนออกไปไวขึ้นเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับผมโอเค จริงแล้วผมควรจะสอนแค่2ตัวพอเลยนะ แต่ผมเอามาใส่กล่องให้มันดูเท่ๆไว้เฉยนะครับ <laughs> โอเค ต่อไปเรามาพูดถึงเจ้าตัวปากเป็ดกันบ้างดีกว่า ผมว่าทุกคนน่าจะรอคอยตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ย บอกก่อนเลยว่าตัวเนี้ยจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยยิงปืนพวก AK M2 LR MP5 SMG Thompson ทุกปืนที่เป็นปืนกลนะครับ จะยิงนิ่งขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยนะครับ บางคนอาจจะคุมไม่ได้เลยเนี่ย พอได้ใส่เจ้านี่แล้วเนี่ย อาจจะคิดว่า เฮ้ย ทำไมมันนิ่งจังวะ อะไรประมาณนี้นะฮะ ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู pattern ของ AK ก่อนนะครับ AK pattern มันก็จะประมาณนี้นะ อันนี้คือ pattern ของ AK นะครับ pattern คืออะไร pattern ก็คือการ สั่นของปืนหรือว่าการ เขาเรียกว่าอะไร การดีดของปืนการดีดของปืนของ AK เนี่ย มันจะเป็นแนวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเราใส่เจ้าปากเป็ดนะฮะ ทุกคนดูความแตกต่างนะครับ เห็นปะ pattern เดียวกันนะครับ แต่ว่าการดีดลดลงเยอะมากเลยนะครับ ไอ้ลูกใหญ่เนี่ยคือไม่ได้ใส่ปากเป็ดนะครับ การดีดก็จะสูงแล้วก็จะทำให้ปืนเนี่ยส่ายไปมากเลยนะครับ แต่ตอนนี้คือใส่เจ้า ปากเป็ดแล้วเนี่ย วงเล็กลงเห็นไหมครับ เราจะคุมง่ายขึ้นนะครับ แต่ผมจะ คุมให้ดูนะครับ ถ้าคุมเนี่ยคุมแบบไม่ใส่ปากเป็ดนะ จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือคุมแบบไม่ใส่ปากเป็ด เดี๋ยวดูตอนคุมแบบใส่ปากเป็ดนะฮะ เห็นไหมฮะ คือแม่นยำกว่านะครับแม่นยำกว่ามากๆเลยนะครับผมแต่ข้อเสียของปากเป็ดเนี่ยก็คือนะครับจะให้ดู เขาบอกว่าความเร็วจะลดลง 20% นะครับอันนี้ความเร็วที่ผมบอกเลยผมไม่รู้มันหมายถึงอะไรนะครับ damage ลดเยอะกว่าเจ้าตัวปากจู่มากๆเลยนะครับอันนี้ damage เหลือลบไป 20% เลยนะครับ จาก damage 50เนี่ยเดี๋ยวผมลองคำนวณให้ดูนะถ้า ลบไป 20% เนี่ยจะเหลือประมาณเท่าไหร่นะครับจากประมาณ 50เนี่ยก็จะเหลือประมาณ40นะครับ damage นะ แล้วก็ accuracy เนี่ยคือค่าความแม่นยำนะครับก็จะ ลบไปอีก 38% นะครับผม ค่าความแม่นยำก็ลดไป 38% เลยนะครับผมแล้วก็ recoil เนี่ย ลบ 50% นะครับซึ่งตรงนี้มันดีนะครับส่วนไอ้สีส้มๆเนี่ยให้มองว่ามันไม่ดีแล้วกันเนาะไอ้ลบสีเขียวนี่คือเรื่องดีนะครับสำหรับปืนนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสียของเจ้าตัวปากเป็ดนะครับหรือว่า Muzzle Brake ก็คือ recoil จะลดลง 50% เลยนะครับจาก recoil 36 เนี่ยก็จะเหลือประมาณ 10 17 18 นะครับ ก็จะทำให้ปืนยิงนิ่งขึ้นนะครับผม มันเหมาะกับผมว่าถ้าให้ผมบอกนะมันเหมาะกับ ช่วงที่แบบเรายิงกันในบ้านหรือว่ายิงกันในที่ใกล้ๆอ่ะแบบประชิดตัวอะไรประมาณนี้แบบผมโผล่ไปตรงนี้แล้วเจอเลยอ่ะโอเคมันเหมาะมากนะครับสำหรับการใส่เจ้าปากเป็ดนะครับแต่ว่าถ้ายิงจากเนี่ยไประยะนู้นอ่ะ ผมบอกเลยว่ามันไม่เหมาะนะครับมันไม่เหมาะเลย นะครับเพราะว่าระยะไกลเนี่ยอาจจะทำให้กระสุนเนี่ยอาจจะไม่ถูกเป้าหมายเลยนะครับความแม่นยำมันลดลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ก็เอาไปปรับใช้กันนะครับเดี๋ยวเรามาลองดู ตอนใส่ M249 แล้วกันว่ามันจะ work ไหมนะครับผม เดี๋ยวดูนะครับ M2 ระยะ ใกล้ๆก่อน แบบยืนยิงนะครับเดี๋ยวดูแบบยืนยิงนะ อันนี้คือผมไม่ได้คุมเลยครับเดี๋ยวดูตอนใส่เจ้าปากเป็ด สังเกตว่า มันจะดีดขึ้น น้อยลงกว่าเมื่อกี้มากเลยนะครับซึ่งถ้าเราคุมเนี่ยมันก็จะประมาณนี้ เห็นไหม มันก็เหมาะเลยครับมันก็เหมาะอยู่สำหรับการใช้กับ M2 นะครับแต่อย่างที่บอกถ้าระยะไกลๆมากๆเนี่ย ก็อย่าไปใช้นะครับอาจจะยิงไม่ถูกเป้าหมายนะ โอเค อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์แต่งปืนที่ผมมาแนะนำคือมี2อันก็คือเจ้า Muzzle Boost กับ Muzzle Brake ถ้าให้สรุป2อันนี้ก็คืออันแรกเนี่ยเหมาะกับปืน semi ทุกปืนเลยนะครับ semi-automatic นะครับผมเหมาะมาก ปืนเคาะทุกปืนนะ ปืนพก ปืน semi ปืน M39 อะไรอย่างนี้เหมาะมากนะครับ แต่ถ้าเอามาใส่กับปืนกล ถามว่ามันโอเคไหมมันก็โอเคนะครับ โอเคเลยแหละนะ ถ้าเกิดว่าคนที่ชอบอัตราการยิงที่เพิ่มขึ้นนะครับ มันจะ คือเขาเรียกว่าลั่นไวมากนะครับ คือแบบ มันจะยิงถี่มากกระสุนออกไปนะครับสำหรับเอาไปใช้กับปืนกลนะ แล้วก็ damage ลบไปแค่ 10% เองนะครับ แต่ recoil ไม่ลบนะฮะ อันนี้คือต้องคุมเองเลยนะครับ ถ้าเราใช้กับปืนกลนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ นะครับ ก็เหมาะสำหรับปืนกลที่มีค่า recoil เยอะๆ อย่าง AK MP5 M249 M249 จริงๆก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ เพราะว่า pattern ของ M249 เนี่ยมัน จะขึ้นไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ทุกคนดูนะ เห็นปะ อันนี้คือ pattern ของ M249 นะครับ วิธีการที่จะคุมมันก็คือต้านลงมาแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งมันแตกต่างกับ AK ไหมมันแตกต่างมากนะครับ M249 เราแค่ลากต้านไว้ไม่ให้มัน คือไม่ให้มันดีดขึ้นนะครับ เนี่ยเราต้านไว้ไม่ให้มันดีดขึ้นเนี่ยมันก็จะถูกเป้าหมายนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าผมยิง M249 แบบสเปรย์ระยะไกลผมทำไม่ได้นะเพราะว่า <laughs> ผมไม่รู้มันยิงไม่โดนเลยนะถ้าใครเคยเห็นผมเล่นนะครับ ยิงไม่โดนเลยถ้าใส่ scope 8ด้วยยิงไม่โดนเลย แต่ว่าระยะประมาณแบบใกล้ๆหรือว่ากลางๆผมยิงได้อยู่นะครับ ผมอาจจะเป็น เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ด้วยนะ เพราะว่าผมเล่นแบบ เซิร์ฟคูณน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้ามีโอกาสเล่นก็จะเล่นมันให้เต็มที่แล้วกัน สำหรับ M249 นะครับผม โอเค มาเดี๋ยวเรามาพูดถึงอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เหมาะกับปืนอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะทำให้ ค่าความแม่นยำเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็เอามาหักล้างกับเจ้าตัวนี้ได้ นะครับผมเห็นไหม ค่าความแม่นยำนะครับ คือเจ้าเลเซอร์นั่นเองนะครับ คือจะบวกaccuracy เนี่ย 40% 44% นะครับ ก็คือค่าความแม่นยำของปืนนั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันสำหรับการใส่ เลเซอร์ ผมว่าคราวนี้มันก็จะทำให้ ปืนเนี่ยครบเครื่องขึ้นนะ โอเคเลยนะ โอเคเลยแหละ นะครับผม เนี่ย เอาง่ายคือถ้าคิดจะใส่ไอ้ปากเนี้ย ก็ใส่อันนี้ไปด้วยเลยเลเซอร์นะครับผม ใส่ไปด้วยเลยก็ได้นะ ก็จะทำให้บวก มันก็จะไปหักลบกับค่า accuracy ของ Muzzle Brake 38% นะครับผม มันก็จะทำให้อัตราความแม่นยำของปืนเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผม โอเค และอีกอันหนึ่งที่ทุกคนถ้าเอาแบบครบเซตเลยนะ สำหรับมือใหม่นะครับผม ก็คือต้องมีเจ้าถุงมือ tactical ด้วยนะครับ ผมไปเสกมาก่อน จริงๆมันซื้อได้แค่ที่ Outpost เท่านั้นนะครับ ถุงมือนี้ไม่สามารถที่จะ craft ได้นะครับผม มี drop นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟธรรมดามี drop หรือเปล่านะ แต่ว่าเซิร์ฟคูณเนี่ยแม่ง drop ชิบหายเลยแหละนะครับผม ถุงมือนี้นะครับ ถุงมือนี้ต้องซื้อที่ Outpost เท่านั้นนะครับ มันเป็นถุงมือที่จะบวกค่า accuracy นะครับสำหรับปืนที่มีค่า recoil หรือว่า มีค่าความแม่นยำที่ ต่ำหรือว่าอะไรเงี้ยเอามาใช้ ถ้าเอามาใส่เนี่ยมันก็จะทำให้ค่าความแม่นยำเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับผม ต้องแยกก่อนนะครับ ค่าความแม่นยำเนี่ยหมายถึงเวลาเราเล็งเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปืนมันจะนิ่งนะครับ เห็นปะทุกคนเห็นไหมอันนี้คือค่าความแม่นยำนะครับ ไม่ได้หมายถึง แรงดีดของปืน แรงดีดของปืนคือ recoil นะครับผม เห็นปะดูดิ ผมจะบอกงี้ดีกว่า มันทำให้ปืนนิ่งขึ้นน่ะ เอาเงี้ย <laughs> ก็อารมณ์แบบว่า เดี๋ยวดูตอนที่ผมไม่ใส่เลยนะทุกคน ถอดแม่งให้หมดเลย เดี๋ยวดูนะครับ เห็นปะ มือเรามันจะสั่นเห็นไหมเห็นไหมฮะ สังเกตดีๆนะครับ เห็นปะมือเรามันจะสั่นนะครับ ทุกคนดูอันเนี้ยคือค่าความแม่นยำเนี่ย มันปกติ อันนี้คือปกติ นะครับ เดี๋ยวดูตอนผมใส่ นิ่งขึ้นไหมฮะ แต่ก็ยังมีสายอยู่นิดนึงเห็นไหม นิดนึงเลยแบบนิดนึงเลยอ่ะ เห็นไหม ดูแต่ตอนใส่เลเซอร์แล้วเปิด ได้วะ โอเค ทุกคนดูฮะ <laughs> สังเกตไหมครับว่ามันแทบจะไม่ขยับเลยนะครับ อันนี้แหละครับคือค่าความแม่นยำของปืนหรือว่าค่า accuracy นะครับผม คือมันจะทำให้เราเนี่ยยิงออกไปได้ตรงที่สุดนะครับ ในการยิงออกไปในครั้งแรกนะครับ พอยิงออกไปปุ๊บที่เหลือมันจะกลายเป็น recoil แล้ว มันจะมีค่า recoil เข้ามาทำให้ปืนดีดนะครับ อันนั้นคือเราต้องคุมเอง นะครับผม แต่ถ้าจะท้ายปืนนิ่งๆเนี่ยก็ต้อง ใส่2เซตนี้ที่ผมใส่อยู่ แต่ถ้าอยากเอา recoil ด้วยก็ใส่เจ้านี่ซะ Muzzle Brake นะครับผม ประมาณนี้เลย อันนี้คือเซตสำหรับมือใหม่นะ แต่ถ้าให้ผมแนะนำคือคุมเองให้ได้ก่อนดีกว่า นะครับ คุมเองไปเลยก็ได้ ไม่ต้องใช้แบบนี้ก็ได้ ไม่ต้อง คือไอเลเซอร์กับ ถุงมืออะโอเคใช้ได้ แต่ว่าไอหาเนี่ย ไอ <laughs> ขอโทษด้วยนะฮะ ไอ muzzle brake เนี่ย ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับสำหรับ มือใหม่ถ้าอยากจะเก่งใน AK หรือว่าปืนที่มันมี pattern ในการยิงหรือค่า recoil ที่มันเยอะ อะไรแบบเนี้ยคืออย่าไปใช้มันเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเราติดใช้กับไอ้เจ้านี่มากๆเนี่ยเราจะใส่มันตลอดเวลาเลยทุกคน พอเข้าใจใช่ไหม เราจะต้องใส่มันตลอดคือถ้าเราแบบสมมติผมเป็นผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ยผมไปอยู่ในทีมหนึ่งเงี้ย เวลาผมจะใช้ AK เนี่ยผมก็ต้องทำไอ้นี่ตลอดเลย แล้วมันก็มีค่าสถานะลบต่างๆด้วยนะครับอย่าง damage ลบลงไป 20% อย่างเงี้ย คือมันจะทำให้ปืนเบาลงนะครับ damage อะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำว่าถ้าไม่จำเป็นหรือว่ายังคุมไม่ได้ ยังอยากยิง AK แต่ยังไม่อยากฝึกคุม AK จริงๆเนี่ยก็ใส่ไปได้นะครับแต่ถ้าอยากจะ ไปใช้ประสิทธิภาพสูงสุดของปืนเนี่ยผมว่าถอดมันออกไปดีกว่านะครับไอตัวเนี้ยนะตัวไอ้ muzzle brake เนี่ย แล้วเรา ฝึกคุมปืนเองดีกว่านะครับจริงๆมันไม่ยากนะการคุม AK นะครับผม ทุกคนดูเห็นไหม ผมก็เป็นคนที่ไม่ได้ยิง AK เก่งมาตั้งแต่แรกนะครับเราก็มาฝึก ทรงฝึกซ้อมอะไรประมาณเนี้ย โอเค อันนี้ก็เป็น พวก mod แต่งปืนนะครับ ที่อยากจะสอนทุกคนนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ครบทุกปืนนะครับแต่ถ้าเอาไปใส่ก็คือสถานการณ์เดียวกันเลยถ้าใส่ muzzle brake ให้ MP5 ก็จะนิ่งขึ้นนะครับค่า recoil ลดลง ค่า accuracy ก็ติดลบนะครับ damage ก็ลบอีกนะครับผม อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมอยากจะมาสอนทุกคนนะครับส่วนพวกเก็บเสียงอะไรเงี้ยก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะก็คืออย่างที่บอกนะครับเก็บเสียงนะมันก็คือเก็บเสียงนั่นแหละนะครับแต่มันก็จะบวกพวก มันจะมีลบ recoil ด้วยแล้วก็บวกความแม่นยำความนิ่งของปืนเนี่ยความแม่นยำเนี่ยนะครับจะบวกอีก 33% damage ลบเยอะมากนะครับ 25% นะครับ ถ้าทุกคนได้ดูคลิปมัจจุราชไร้เงาของผมเนี่ยไอ EP ล่าสุดก็จะเห็นที่ผมใส่ LR เก็บเสียงเนี่ยเห็นไหมคือกว่าจะยิงตายแต่ละตัวเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะนานนะครับผม แต่เอาจริงมัน ก็ดีนะ มันได้ความปลอดภัยด้วยคือเราสามารถหลอยได้เรื่อยๆเลยถ้าเขายังหาตัวเราไม่เจอนะครับผมสำหรับการใส่ไอ้เจ้า เก็บเสียงนะครับส่วน scope เนี่ยมันจะมีอยู่2แบบนะครับ scope มีแบบ handmade นี่คือลบซูม 0.5x นะครับผม ก็คือ มันก็เหมาะกับการสเปรย์ระยะไกลๆนะผมว่านะสำหรับการใช้เจ้าตัวนี้สำหรับผมนะคนอื่นอาจจะใช้ holo ก็ได้นะครับ เนี่ยตัวนี้มันจะทำให้ซูมออกมา อันนี้ซูมออกมาเยอะขึ้น นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันมีข้อดีหรือเปล่านะแต่ถ้าผมเนี่ยใช้ตัวนี้การถือ MP5 เนี่ยโอเคมากเลยนะครับ ตัว scope handmade เนี่ยกับ MP5 เนี่ยผมชอบมาก มันจะทำให้ ความรู้สึกผมอะรู้สึกผมมันยิงไกลได้ดีขึ้นนะ ความรู้สึกผมมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับไม่รู้ทุกคนเป็นคนอื่นเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะความรู้สึกผมเวลาใช้ MP5 กับเจ้าตัว scope handmade เนี่ย เวลายิงเนี่ยจะรู้สึกว่าเราสามารถที่จะยิงระยะไกลๆได้อยู่ นะครับส่วนถ้าใส่เจ้า holo เนี่ยผมรู้สึกว่าระยะใกล้เนี่ยผมชอบมาก แต่ระยะไกลเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันไม่โอเคกับผมนะแต่ผมพยายามจะฝึกยิงมันอยู่นะครับสำหรับการใส่เจ้า holo นะครับผมระยะใกล้เนี่ยคือผมต้องใช้อันนี้เลยนะถ้าถือปืน MP5 นะถ้ามีนะถ้ามีอยู่ในบ้านนะคือผมต้องใส่ holo เลยครับเพราะว่าระยะใกล้เนี่ย มันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากนะครับ holo มันจะทำให้เราเห็นเป้าหมายได้ชัดขึ้นนะครับผมในการกดเล็งแต่ละครั้งนะ โอเคอันนี้ก็เป็นข้อดีของ holo กับเจ้าตัว Handmade Sight ในฉบับของผมนะครับก็ลองเอาไปใส่กันดูแล้วก็มาลองยิงดูนะครับ โอเคจริงๆมันมีเซิร์ฟ Combat อยู่นะครับผมก็สามารถไป ฝึกยิงปืนที่นั่นได้นะ ก็มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วเนาะเลเซอร์ก็บอดหมดแล้วผมลืมบอกไปก็ อันนี้สำหรับมือ snipe นะครับผมว่าแต่ละ clan มันต้องมีมือ sniper เว้ย โอเค sniper เนี่ยถ้าปกติแล้วเนี่ยนะครับเราใส่แค่นี้ใช่ไหม ถุงมือมาก่อนนะ ทุกคนดูนะครับเวลาเราซูมนะฮะ เวลาเราซูม sniper เห็นไหม มือจะไม่นิ่งเหมือนตอนที่ผมใช้ AK เลยเห็นไหมครับผมเห็นไหม เห็นปะ อันนี้คือค่า default ของการถือ snipe เลยครับแบบไม่ใส่ mod ตกแต่งปืนนะใส่แค่ scope นะครับผม มือเราจะไม่นิ่งนะครับเดี๋ยวดูตอนผมใส่เลเซอร์นะฮะ เห็นไหม ความนิ่งเพิ่มขึ้นนะครับและก็เหมือนกับ AK เมื่อกี้เลย เห็นไหมฮะ ค่า accuracy เพิ่มขึ้นนะครับทำให้ปืนนิ่งขึ้นนะครับ เหมาะมากกับ snipe นะครับเลเซอร์เซตนี้เลยนะต้องใส่แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวทุกคนดูตอนผมใส่ถุงมือ tactical นะ ขยับนิดนึงอ่ะแบบนิดเดียวเลยอ่ะนะครับนิดเดียวเลย เนี่ยอันนี้คือข้อดีของเลเซอร์กับถุงมือ tactical นะครับ มันจะทำให้ค่า accuracy ของแต่ละปืนเพิ่มขึ้นนะครับทำให้ปืนนิ่ง นะครับปืนเวลาเราเล็ง arm เนี่ยมันจะนิ่งมากนะครับผม ก็เหมาะกับการที่จะใส่กับ snipe มากๆเลยนะครับจะทำให้เราเล็งได้แบบเล็งปุ๊บแล้วยิงได้เลยนะแบบไม่ต้องคุมมือว่าให้มันนิ่งๆอ่ะแต่บางคนก็ยิงได้เลยแบบไม่ต้องใส่แบบนี้ก็ได้นะคนที่แบบ snipe แม่นๆจริงๆอ่ะแต่ผมบอกเลยว่าเกม Rust เนี่ย snipe ผมกากมากนะครับผม ระยะนี้ไงใครก็ยิงได้ ระยะไกลบางทีผมชอบยิงเผื่อไง <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสอนใน Rust สาระครั้งนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับผู้เล่นใหม่ และก็ผู้เล่นเก่าที่ไม่เคยใช้พวก mod ตกแต่งปืนพวกนี้นะครับผมก็ถ้าผมพูดเร็วไปหรือว่าสอนไม่เข้าใจไงเนี่ยก็ต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ว่าอยากให้ผมสอนเรื่องอะไรอีกนะครับผมถ้ามัน มีประโยชน์แล้วก็สามารถ ทำเป็นวิดีโอสอนได้เลยเนี่ยก็จะทำสอนให้เลยนะครับผมโอเค ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ผม แล้วก็เกม Rust ขอลาไปก่อน <laughs> สำหรับ Rust สาระนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ ใน Rust สาระขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม